สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับ วันพักผ่อน ที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเรา มันไม่ง่ายเลยที่ที่พระเจ้าไม่ประทานให้เราแล้วก็จะได้พักผ่อนแบบสบายๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะมีโอกาสได้พบปะถ้าหากพระเจ้าไม่เป็นหนทางให้กับพวกเรา อย่างไรก็ตามในชีวิตของเรา ทุกๆที่ ไม่ว่าต้นไม้ไม่ว่าแมลงต่างๆไม่ว่า อากาศต่างๆหรือน้ำในน้ำสัตว์ต่างๆสัตว์สัตว์บกสัตว์น้ำหรือสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันย่อมมีว่า ชีวิต ขณะก้อนหินหรือว่าทรายยังมีชีวิต ทำไมถึงรู้ว่าเราไปดูกับวิทยาศาสตร์แล้วไปดูกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราเห็นว่าเขาก็มีชีวิตอยู่ตามแบบชีวิตของเขา เช่น หินน่ะ เมื่อห้าปีหรือสิบปียี่สิบปีที่แล้วก้อนแค่เล็กๆแต่ต่อมา ยี่สิบปีสามสิบปี หินก้อนนั้นมันจะเติบโต เพราะว่ามัน ตะกอนต่างๆหรือว่าหินหรือว่าทรายต่างๆที่อยู่ข้างเขาแล้วเกาะติดแล้วก็เป็นกลายเป็นก้อนเดียวกันแล้วกลายเป็นหินก้อนใหญ่ๆอันนี้ก็ ดูเหมือนไม่มีชีวิตมันไม่ใช่เดินได้เนาะแต่ว่ามันค่อยๆขยับเพราะว่าในการขยับของเขามันมันมันน้อยนิดที่เราจะได้สัมผัสเห็นกับตาได้ นั่นทุกอย่างยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหากว่า ไม่มีชีวิตแล้วมันจะเน่า มันจะตาย เมื่อใดก็ตาม ต้นไม้ใดที่ยัง เป็นต้นและก็ยังไม่เขียวหรือว่า มีชีวิตที่ไม่มีแล้ว ชีวิตที่ไม่มีในต้นไม้แล้วจะจะสำแดงให้เราเห็นว่าเขาจะเหี่ยวแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะผุพังเหมือนเดียวกันในน้ำไปดูซิถ้าเป็นน้ำเน่าเห็นไหม มันไม่มีอะไรเป็นชีวิตในนั้นได้ น้ำมันเน่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นกับ ในการสัญจรไปมา เราได้เห็นว่านี่คือไม่มีชีวิตตาย จิตวิญญาณหรือว่าคนคนเราทุกคนพวกเรานำมนุษย์กันเองหรือสัตว์บ้านต่างๆหรือพวกเรากันเองมนุษย์ถ้าเรามีชีวิตอยู่เราก็ยังเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่เหม็นเน่าใช่ไหม ถ้าเป็นชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆไม่เหม็นเน่ายังมีชีวิตอยู่นั่นก็ว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่และถ้าวันใดวันใดก็ตามที่เราไม่มีชีวิต สุดท้ายเป็นไร ตัวเราจะเปื่อยเน่าหรือจะเป็นกลายเป็นดินไปกระดูกก็อีกหลายร้อยปีก็จะผุ พังไปในที่สุด นั่นคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตเราเราเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิต เราจะอ่านพระวจนะคำด้วยกัน นะครับวันนี้เราจะอ่านพระวจนะคำเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อที่สี่ เอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อที่สี่ ดูเถิด วิญญาณทั้งหลายวิญญาณทั้งปวงของเรา ทั้งวิญญาณของบิดาและวิญญาณของบุตรก็เป็นของเรา วิญญาณใดที่ทำบาปวิญญาณนั้นตาย นะครับดูเถิดวิญญาณของพ่อ ตลอดบรรพบุรุษและตลอดจนอนาคต ทั้งลูกทั้งหลานทั้งหลานทุกสิ่ง เป็นวิญญาณที่เป็นของของพระเจ้านั่นยังเรียกว่ามีชีวิต เราตั้งตั้งหัวข้อที่นี้ว่า ชีวิต ให้เรามองดูชีวิตของตัวเองสิ ให้เรามองดูชีวิตคนข้างๆสิให้เรามองดูชีวิตป่า เขียวชอุ่มให้เรามองดูชีวิตสัตว์ต่างๆนี่คือยังเคลื่อนไหวนี่คือยังมีชีวิตอยู่นั่นสำแดงให้เรารู้ถึงว่าชีวิตของเรามันไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของของพระเจ้านี่นี่เราได้ได้อ่านไปแล้วเมื่อกี้เราได้อ่านไปแล้วว่าดูเถิด ดูเถิดครับพี่น้องวิญญาณหรือชีวิตที่ที่ท่านมีอยู่นะตรงเนี้ยมันเป็นจิตวิญญาณหรือวิญญาณทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรก็ทุกรุ่นทุกหลานทุกรุ่นทุกยุคสมัยและอนาคตก็เป็นของของพระเจ้านั่นเอง และวิญญาณหรือร่างกายผู้ใดก็ตามที่ไปหลงกระทำบาปและไม่ยอมกลับใจนั่นหมายถึงว่าวิญญาณที่ตาย เราจะชอบอย่าชอบสุข ยาต่างๆเราจะชอบไปกินดื่มสังสรรค์แบบ เสเพลต่างๆให้ตัวเองไปหลงกับความบาปต่างๆระวังให้ดีเถอะ จงระวังให้ดีเถอะ ไม่ใช่ว่าของอร่อยนะ รู้ไหม วิญญาณการดับสูญที่น่าอนาถที่สุดก็คือนิรันดร์การในการทรมาน ให้เรารู้ถือว่าดูเถิดจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยดูเถิดจิตวิญญาณตัวร่างกายของข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้าให้เราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ไปถวายให้กับ แม่กาลี ไม่ใช่ไปถวายให้กับพ่อกะลีไม่ใช่ไปถวายให้กับ อบายมุขหรือว่าไม่ใช่ไปถวายกับยาเสพติด ไม่เป็นทาสของยาเสพติดอีกต่อไปให้เรากลับใจที่จะมีชีวิตในพระเจ้าอย่างแท้จริงชั่วนิรันดร์กาลอาเมน เราอยากจะบอกว่าทุกชีวิตมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบิดาหรือบุตรหรือไม่ว่าชนชาติใดหรือวัยใดพระองค์ไม่ทรงลำเอียงแต่ทรงวางหลักธรรมเอาไว้ว่า ชีวิตที่ทำบาปก็จะต้องตายชีวิตที่ทำบาปก็ต้องตายนั่นหมายความว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งอะไรก็ตามที่ชีวิตที่ทำบาปก็ตาม พระเจ้าไม่ลำเอียงนะครับพิพากษาโอ้นี่คนนี้คนนี้คือคนนี้คือเขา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 คนนี้คือเขาเป็นพวกเราคนนี้คือเป็นพี่น้องอันนี้คือลูกของเราอันนี้คือพ่อของเราเราไม่ต้องลดโทษไม่ใช่พระเจ้าจะลดโทษโทษแบบฉับฉับฉับ เที่ยงตรง นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ยังร่าเริงและยินดีกับความบาป จงระวังให้ดีเถิดจะได้ ชีวิตไม่หลงเรือด้วยจิตวิญญาณทั้งปวงนี่ประโยคนี้ไม่เพียงแต่พูดถึงความยุติธรรมของพระเจ้าแต่เป็นการเปิดเผยถึงเบื้องหลังแห่งชีวิตและความหมายที่ลึกซึ้งของการดำรงอยู่ภายใต้การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ให้เรามีชีวิตที่มีความหมายในพระองค์ ในการมีชีวิตบริบท ปฐมบทแห่งชีวิตชีวิตมาจากพระเจ้า ชีวิตของเรามาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นให้เราอยู่กับในพระเจ้าประการที่หนึ่ง ชีวิต นี้ อะไรประการที่หนึ่งพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิต ไอ เราหากินเองนี่หว่า เราไปทำงานมาเองนี่หว่า เราจะใช้ยังไงก็เรื่องของข้านี่หว่าหรือเรื่องของกูมึงไม่เกี่ยว ไม่เอาแบบนี้ชีวิตของของเราต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าชีวิตของข้าพเจ้าชีวิตของผมชีวิตของหนูชีวิตของแต่ละคนเนี่ยซึ่ง เป็นเจ้าของที่แท้คือคือคือพระเจ้าเพราะฉะนั้นให้เราที่จะมีความยำเกรงพระเจ้าเพราะฉะนั้นให้เราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยู่ใกล้ชิดให้พระเจ้านำพาชีวิตของเรา ไม่ใช่เรานำให้พระเจ้านำชีวิตของเราเรานำอาจจะถูกบ้างผิด ไปหลายอย่าง บางครั้งเราคิดไปด้วยตามหาตามแบบเนื้อหนังฉบับของตัวเองมันบางทีก็ถูกนะแต่ว่าเราเอาเข้าไปจริงๆนี่ไม่ถูกก็สุดท้ายก็ จมเหว ถ้า พระเจ้านำพาพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดพระเจ้าไม่ใช่คนที่มีบาปพระเจ้าผู้บริสุทธิ์และเปลืองปราและเปลืองบริสุทธิ์ของพระองค์และ ความความเป็นปราชญ์ของพระเจ้าทุกอย่างอยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงปฐมกาลปัจจุบันและอนาคตคือพระเจ้า นั่นความไม่ผิดพลาดของพระเจ้าความแม่นยำของพระเจ้าเราเป็นของของพระเจ้าย่อมดีกว่าที่เรานำตัวตัวของเราเอง นะครับ ท่านทั้งหลายนะครับวันนี้ให้เราดูเถอะดูเถิดวิญญาณทั้งปวงของเราทุกชีวิตเกิดขึ้นได้เพราะการทรงสร้างปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมา ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสองพวก ไปดูถึงได้ว่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรสักอย่างว่างเปล่ามืดทึบในการในเวลาเดียวกันพระเจ้าก็ทรงให้เกิดความสว่างหลังจากเกิดความสว่างพระเจ้าทรงสร้างตามชนิดของมันตามแต่ละอย่างแล้ววันสุดท้ายวันที่หกพระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์และอวยพรในวันที่เจ็ด นี่คือพระเจ้าเป็นผู้ออกแบบและเป็นผู้วิศวกรวิศวกรที่ยิ่งใหญ่วิศวกรแห่งชีวิตวิศวกรแห่งความปราดเปรื่องของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างให้กับพวกเราไง เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ผู้ออกแบบ พระเจ้าเป็นผู้ออกแบบให้กับเรา พระเจ้าเป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นชีวิตเราอย่าไปคิดอย่าหลงระเริงว่าเราเองเป็นผู้ผลิตชีวิตของเราเองไม่ใช่ให้เราคิดว่าวางใจวางพระทัยพระเจ้าและถ่อมต่อพระเจ้าว่าเรามาจากพระเจ้านะ เราไม่ได้มาจากวิญญาณชั่วนะ เราไม่ได้มาจากภูเขานู่นนี่นะเราไม่ได้มาจากต้นโพนู่นนี่นะเราไม่ได้มาจากรูปปั้นต่างๆนี่เรามาจากเป็นผู้สร้างจริงๆคือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าทรงหายพระทัยเข้าไปในจมูกในมนุษย์ในจมูกมนุษย์จึงมีชีวิตชีวิตไม่ใช่ของตนเองแต่เป็นของพระเจ้านั่นเอง และประการที่สอง ประการที่สองที่นี่บอกว่า ทุกคนเสมอภาคต่อพระเจ้าทุกคนเสมอภาคต่อพระเจ้า ตามสายพระเนตรของพระเจ้าทุกคนเสมอไปคุณไม่ใช่ยิ่งใหญ่ แต่ในโลกนี้เราชอบ เราชอบทำระดับเยอะเหลือเกินเนาะใช่ไหมโอ้คนนี้ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ผู้ต่ำต้อยคนนี้ผู้เป็นกลาง <laughs> ถ้าเราไปดูชอบไปดูละครสั้นแล้วก็โอ้โหคน คนพวกคนละครสั้นจีนแล้วก็ละครสั้นคนไทยเราได้เห็นว่าโอ้วางระดับของผู้ไฮโซบ้างนี่คนระดับชั้นกลางบ้างระดับสูงสุดจักรวรรดิจักรพรรดิบ้างแล้วก็หลังหลังจากนั้นก็ประชาชนทั่วไปหลังจากนั้นก็ไอ คนขอทานขยะถูกถูกเขี่ยทิ้ง แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีเสมอเป็นลูกเท่าเทียมกันขอในพระเจ้าเสมอพระเจ้าเป็นพระบิดาองค์เดียวและพระเจ้าทรงมอบ ความรักทุกคนเท่าเทียมกันนี่คือพระเจ้าไม่ลำเอียงนั่นเองนะครับที่นี่บอกว่า ทุกคนเสมอภาคต่อพระเจ้าไม่ว่าเราจะเป็นใครในโลกนี้คนรวยหรือจนเด็กหรือผู้ใหญ่ทุกคนมีคุณค่าและความรับผิดชอบต่อพระองค์ทั้งวิญญาณของบิดาและวิญญาณของบุตรก็เป็นของเราไม่มีใครรอดเพราะสายเลือดไม่มีใครตายแทนกันได้ในเรื่องบาป พระเจ้าตายแทนให้คุณข้าพเจ้าทั้งหลายและทุกวิญญาณพระเจ้าทรงให้คุณค่าเท่าเทียมกันและเราอย่าไป ลุ่มหลงกับตระกูลที่ยิ่งใหญ่ตระกูลมโหฬารตระกูลที่โด่งดังไม่ใช่สายเลือดที่จะทำให้เรารอดได้ เพียงแต่ว่าพระโลหิตของพระเจ้าที่ชำระล้างบาปให้กับเราได้เพียงเท่าทางเดียวก็คือพระเยซูนั่นเองนะครับที่นี้เราจะได้ ดูประการย่อยต่อไปว่า ปัญหาที่แทรกเข้ามาในความบาปปัจจุบันนี้คือ ประการย่อยหนึ่ง บาปคือการขาดจากพระเจ้าบาปที่แรกเราคิดว่าเรา บาปอันแรก ที่อันแรกสุดก็คือเราไม่เชื่อฟังหรือเราขาดจากพระเจ้านี่คือบาปอันแรก ไม่ใช่ว่าไปทุบตีเขานะไม่ใช่ไปด่าทอเขานะไม่ใช่ไปขโมยของเขานะไม่ใช่ไปทำร้ายของเขานะและไปทำไปทำไปทำลายสิ่งสิ่งทรัพย์ต่างๆของผู้อื่นนะอันนี้อันนี้ประการถัดถัดมาประการแรกก็คือเราไม่เชื่อฟังและขาดจากการติดต่อติดสัมพันธ์หรือติดสนิทกับพระเจ้านั่นคือการเป็นความบาปประการแรกที่เข้าสู่ชีวิตของเรา เอออาทิตย์นี้ก็ไม่อยากอธิษฐานอาทิตย์นั้นก็ไม่อยากอธิษฐานไม่อยากไปโบสถ์ไม่อยากนมัสการไม่อยากอ่านพระคัมภีร์และไม่อยากคุยกับพระองค์การคุยสนทนาคือการอธิษฐานกับพระเจ้าไม่อยากทำนู่นนี่กับในพระเจ้าแล้วนี่คือการที่เราตัดขาดกับพระเจ้าเข้าสู่ความบาป ครั้งแรกบันไดแรกนั่นเอง พี่น้องครับให้เรากลับใจ และที่จะติดสนิทกับพระองค์ จนกว่าในการที่ได้รับชีวิตนิรันดร์ในพระเจ้าอย่าให้ชีวิตของเราไปเสียและเศร้าหมองในชีวิตที่แยกออกจากพระเจ้านั้นเลยอิสยาห์บอกว่าที่เราแยกในพระเจ้าคือความเศร้าสลด อย่างยิ่งแต่ถ้าเรากลับใจและกลับมาหาพระองค์ติดสนิทกับพระองค์เหมือนกับกระชุ่มกระชวยเหมือนกับหลังหลังฝน ฟ้าหลาฝนมันจะสว่างมันจะกระจ่างและเปล่งประกายให้กับสิ่งที่เรามองทั่วไปและจะทำความสดชื่นในชีวิตของเราได้ พี่น้องครับให้เราที่จะ เข้ามาสนิทกับพระเจ้าต่อไปและนำไปความสูญเนี่ยความบาปเนี่ยจะไม่วันจะไม่ตายในในวันสุดท้ายของของชีวิตที่จะให้พระเจ้านำพานำพากับชีวิตของเรานะครับ ถ้าใครก็ตามที่เราไม่ติดสนิทกับไม่ไปกับพระเจ้าก็จะต้องตายพระเจ้าทรงวางหลักว่าบาปนำซึ่งนำมาถึงซึ่งความตายแต่ ของประทานซึ่งมาจากพระองค์ก็ให้ชีวิตเช่นกันถ้าเรายึดมั่นในหลักของพระเจ้าและยึดในหลักธรรมของพระองค์และเชื่อฟังในพระเจ้าชีวิตก็เป็นนิรันดร์กาลได้เสมอ ข้อแยกประการที่สองความ ความรับผิดชอบส่วนบุคคลความรับผิดชอบส่วนบุคคลข้อความในเอเสเคียลบทที่ สิบแปดปฏิเสธความคิดว่าลูกจะรับผลบาปจากพ่อโดยอัตโนมัติแต่ละคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนนะฮะ ข้อที่ยี่สิบ จะไปดูตรงไหนอีกว่า บางทีเราชอบชอบ มนุษย์เราชอบว่า พ่อแม่เขาทำอย่างนี้ไง พ่อหนึ่งลายลูกก็สองลาย <laughs> นะเพราะแล้วแล้วก็ สายเลือดทางความบาปไงแล้วก็แล้วแล้วก็บอกว่า ลูกลูกชั่วอย่างเงี้ยพ่อก็ชั่วอย่างเงี้ย บางทีลูกพ่อเขาเป็นขี้ยาแต่ลูกเขาไม่เป็นขี้ยานะนี่ก็เราก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่า ไม่ได้มาจาก โดยความเป็นอัตโนมัติด้วยสายเลือดเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีความบาปมาทางสายเลือดได้แต่มาทางสายเลือดโดยการไถ่ความบาปได้โดยโลหิตพระโลหิตของพระเยซูเพราะฉะนั้นให้เราต้อง รับผิดชอบตัวของเราว่าเราจะรับผิดชอบยังไงถ้าภาษากร ภาษากรครับ
ครับ
เราจะรับผิดชอบชีวิตของเราอย่างไร
เชื่อฟังพ่อแม่
แล้วก็ต่อไปยังไง
เชื่อฟังพระเจ้า
เอเมนนั่นคือให้เราเชื่อฟังพระเจ้าเป็นประการแรก ประการถัดมาก็ให้เราเชื่อฟังพ่อแม่และชีวิตเราต้องรับผิดชอบว่าชีวิตผมว่าต้องไม่ต้องไม่ต้องไปทิ้งกับยาเสพติด ผมไม่ได้แปลว่าพงศกรไปไปกินยานะอันนั้นคือสมมุตินะเราเปรียบเทียบนะชีวิตของผมอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทิ้งตัวให้เป็นทาสของยาเสพติดชีวิตของผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเป็นอ่าผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ที่ที่เราได้ได้เป็นชู้ไปอย่างนี้ต่อไปไม่ทำแล้ว ชีวิตไม่ต้องถูกทิ้งอย่างเงี้ยเราต้องรับผิดชอบผมพงศกรผมต้องอยู่กับพระเจ้าต้องอยู่กับพ่อแม่ต้องอยู่กับในการรับใช้ของพระเจ้าให้ชีวิตที่ริเริ่มมีความหวังเสียงสว่างสวายให้ชีวิตที่พระเจ้าทรงพระพอพระทัยกับชีวิตของผมอ่ะมันต้องคิด เราลองคิดอย่างนี้กับเดินกับพระเจ้า ทุกคนต้องคิดอันนี้คือยกตัวอย่างผมไม่ได้หมายถึงว่าพงศกรไปไปไปทำผิดนะฮะมันนี่คือเรายกตัวอย่างให้เรารู้ว่าให้เรารับผิดชอบตัวเองว่าเราตัวตัวเราไม่ต้องไปทิ้งในความบาปให้เรากลับใจในพระเจ้า แล้วต่อไปว่า ความหมายของชีวิตภายใต้ความยุติธรรมของพระเจ้าให้เรามารู้มารู้ถึงว่าภายใต้ของการยุติธรรม เรามีชีวิตเนี่ยภายใต้ความยุติธรรมของพระเจ้ามีอะไรบ้างประการที่หนึ่งพระเจ้าทรงเป็น ธรรมะและทรงเมตตา พระเจ้าทรงเป็นธรรม เที่ยงตรงและเมตตาถึงแม้บาปจะนำไปสู่ความตายแต่พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้เราพินาศเลย สองเปโตรบทที่สามข้อเก้าและเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสามเรายินดีในความตายของคนอาธรรมมิใช่ ให้เขาหนักกลับมาจากทางของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ยินดี happy ในเรื่องของคุณไป ตกกรรมลำบากหรือให้คุณไปสู่ความบาปแล้วก็ให้ตายตายตายในหน้าที่ที่ไม่เป็นความจริงและไม่ถูกต้องตามหลักพระพระเจ้าไม่ได้ยินดีสิ่งเหล่านี้แต่พระเจ้ายินดีให้คุณกลับมามีใช้ชีวิตในพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในความชอบธรรมเที่ยงธรรมของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ happy คุณเสียนู่นนี่ไปพระเจ้าไม่ได้ยินดีที่คุณหลงผิดแต่พระเจ้าทรงเมตตาและเที่ยงธรรมถ้าคุณกลับมาเมื่อไหร่พระเจ้าก็จะให้อภัยและความพินาศจะไม่อยู่กับเราอาเมน จงมีชีวิตในพระเจ้าต่อไป ใน ในความหมายชีวิตภายใต้ความยุติธรรมของพระเจ้าประการที่สอง วงเล็บ โอกาสแห่งการกลับใจโอกาสแห่งการกลับใจ อย่าคิดว่าโอกาสนี้โอกาสนั้นไม่มีนะมีจริงๆถ้าวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่สำนึกได้กลับใจได้ยังเป็นเรื่องที่ยินดีวันนี้ข้าไม่มีแล้วไม่มีโอกาสที่จะสำนึกหรือกลับใจเสียใหม่แล้วมาเสียชีวิตไปแล้วนั่นคือเรา เศร้าที่สุด สิ่งที่เศร้าที่สุดอย่าให้เป็นบุคคลที่ถูกเศร้าที่สุดแต่จงเป็นบุคคลที่แฮปปี้ที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้าอาเมน พระเจ้าทรงเปิดทางกลับใจเสมอ โดยผ่านทางการเชื่อโดยการการกลับใจหันกลับจากบาปและหันมาหาพระเจ้าให้เราหันมาหาพระเจ้าไม่ใช่วิ่งไปหาซาตานไม่ใช่วิ่งไปหาความชั่วให้เรากลับมาอยู่ในความยุติธรรมของพระเจ้า และต่อไป ก็ต่อไปว่าคำตอบสุดท้ายของพระเจ้า พูดว่าไงพระเยซูคริสต์ บอกว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ค่าจ้างของความบาปคือความตายนั่นคือจริงแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ค่าจ้างของความบาปก็คือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความชอบธรรมและเป็นบาปและเป็นชั่วไปไปคิดชั่วทำชั่วพูดในสิ่งที่ชั่วและไปลุ่มหลงไปเป็นทาสอะไรที่ในลุ่มหลงของโลกนี้การเป็นสิ่งที่ความบาปนำไปสู่ความตายแต่กลับมาได้เชื่อพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าทำสิ่งดีๆประการมากมายก่ายกองว่าสิ่งเหล่านี้ทำคุณประโยชน์ของประเทศของบ้านเราเมืองเรานี่คือชีวิตที่พระเจ้าจะมอบให้กับเรา เพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่า คุณจะได้ชีวิตนิรันดร์หรือว่าคุณจะตาย ชีวิตนิรันดร์บ้านบ้านไปสุดท้ายชีวิตนี้ทุกคนเนื้อหนังนี้ต้องไปอยู่ดีแต่ว่าหลังจากที่เราตายก็คือยังมีชีวิตนิรันดร์หรือว่าไปทุกทุกเข้าไปสู่ในบึงไฟนรกแห่งความทุกข์ทรมานอีกครั้งหนึ่งนี่คุณจะเลือกสวรรค์หรือจะเลือกนรกนรกนี่คือเราต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ประการที่สองของเอ่อเอ่อชีวิตของการนำไปสู่การกลับใจหรือนำมาสู่การกลับใจหรือการไปสู่ความตาย พระเยซูทรงรับความตายแทนเรา พระองค์เป็นทางเดียวที่เราช่วยที่ช่วยเราให้รอดจากคำพิพากษาแห่งความบาปได้ผ่านการทรงไถ่ของพระองค์เราได้รับชีวิตใหม่ไม่ใช่แค่รอดพ้นจากจากความตายแต่ฝ่ายวิญญาณแต่ได้รับชีวิตที่มีความหมายและนิรันดร์กาลในพระเจ้า เพราะฉะนั้น ทางแห่งของพระเจ้าคือทางรอดให้เรากลับมาจากการ ลุ่มหลงในความบาปและรับ พระกรุณาของพระองค์รับชีวิตในชีวิตใหม่ในพระเจ้า ไม่ใช่แค่รอดในบางครั้งแต่รอดนิรันดร์กาลในพระเจ้าให้เราได้สู่ชีวิตนิรันดร์กาลในพระเจ้านะครับแล้วก็ต่อไปชีวิตไม่ใช่แค่การอยู่รอดแต่คือการมีเป้าหมายในพระเจ้าพระเจ้าทรงเรียกเราให้กลับมาเพื่อมีชีวิตจงกลับใจ เสียใจในบาปและเริ่มต้นใหม่ในพระองค์เราเป็นของพระองค์จงดำเนินชีวิตให้สมกับที่ได้รับชีวิตนี้เพราะเราเป็นของเราไม่เป็นของตนเองแต่เป็นของพระเจ้าจงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยชีวิตของท่าน นะครับเราไม่ใช่ชีวิตของตัวเองเพราะชีวิตที่ที่มีอยู่นั้นเป็นชีวิตที่มาจากพระองค์ให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าคุณถวายเกียรติแด่ในชีวิตแบบไหน บางคนก็ร้องเพลงสรรเสริญเป็นพยานแล้วก็ทำสิ่งประการดีๆในคริสตจักรในโบสถ์ของเราช่วยกันถวายในการรับใช้ต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนี่คือเรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า หลากหลายประการนั่นเองเราทำอะไรได้เราก็ทำสิ่งนี้ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในชีวิตของเราอาเมน
Amen.
ขอเชิญชวนพี่น้องหากวันนี้คุณยังไม่รู้จักความหมายแท้จริงของชีวิต หรือรู้สึกว่าชีวิตคุณเต็มไปด้วยความบาปและความว่างเปล่า พระเจ้าทรงรอคุณอยู่ พระองค์ไม่ประสงค์ให้คุณตายแต่พระองค์พระประสงค์ให้คุณหันกลับมาและรับชีวิตกับพระเจ้า ให้คุณมีชีวิตในพระเจ้ามีความหวังในพระเจ้า และกลับมาจากความบาป กลับมาจากความชั่วให้เราที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่ฐานด้วยกัน ขอพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เรียนรู้ในเรื่องหลักปรัชญาต่างๆสิ่งเหล่านี้มนุษย์ปราชญ์มนุษย์ต่างๆไม่สามารถที่จะช่วยเรา ความความรุ่งโรจน์ของโลกนี้หรือความร่ำรวยของเรานี้ความรู้ของเรานี้สติปัญญาของเรานี้ ของโลกนี้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือข้าพระองค์ และความลุ่มหลงต่างๆความบาปในการเจิญลงไปจากความชอบธรรมเจิญลงไปจากในการเป็นทาสยาต่างๆเจิญลงไปจากในการเป็น สิ่งที่ร่วมประเวณีต่างๆของพระเจ้าทรงโปรดสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงประทานกำลังที่จะกลับใจใหม่และประทานชีวิตให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าในสิ่งที่ผ่านมาลูกๆหลายคน ได้กระทำผิดพูดผิดคิดผิดและเชื่อผิดขอพระเจ้าทรงชำระโดยพระโลหิตของพระองค์ให้กับลูกด้วยและหลังจากนี้พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนถึงพวกเราให้เราให้ข้าพระองค์ได้เปิดตาใจในการที่จะต้อนรับและรับชีวิตและความหวังในพระเจ้า ที่จะสู่พิภพที่ดีในกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานความหวังให้กับพวกเราและประทานกิจการงานต่างๆประทานในการเรียนต่างๆในการมีสติปัญญาที่จะเดินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปกปักรักษาเหนือพวกเราทุกคนอธิษฐานขอกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรครับ